ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูกพันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องของเราทำโครงการปลูกดอกคุณนายตื่นสายใช่ไหมลูก เราก็ได้สังเกตดอกคุณนายตื่นสายตั้งหลายส่วนเลย ได้สังเกตสีของดิน สีของลำต้นแล้วก็ใบของดอกคุณนายตื่นสาย วันนี้ครูศิลป์จะชวนเด็กๆมาสังเกตสีของดอกคุณนายตื่นสายกันค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆลองมา ดูดอกคุณนายตื่นสายของครูศิลป์สิคะโอ้ออกดอกแล้วนะ มีสีสันเยอะแยะเลย มีสีชมพู สีขาว แล้วก็สีเหลืองด้วยนะ เด็กๆจ๋า เด็กๆสังเกตสิคะ ก่อนที่ดอกไม้จะบาน เด็กๆสังเกต ตรงดอกตรงนี้สิคะ มีลักษณะกลมๆและข้างบนแหลมๆใช่ไหมลูก ตรงนี้เขาเรียกว่าดอกตูม ดอกตูมนะลูกนะ ยังไม่บาน ดอกตูมก็คือดอกไม้ที่ยังไม่บาน เดี๋ยวต้องรออีกหน่อย เดี๋ยวดอกไม้ก็จะบานค่ะ เรามาดูบันทึกการเจริญเติบโตของดอกคุณนายตื่นสายกันค่ะ นี่ครูศิลป์พาเด็กๆบันทึก มาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูศิลป์จะให้เด็กๆมา สังเกตสีของดอกไม้ แล้วก็จะบันทึกลงไปมีให้เด็กๆครูศิลป์มีอุปกรณ์นะคะครูศิลป์จะให้เด็กๆใช้สีเทียน ระบายลงไปนะลูกนะ ดอกไม้ของครูศิลป์มีสีชมพู ครูศิลป์ก็จะใส่สีชมพูนี่ครูศิลป์ก็ระบาย ทำเป็นกลมๆระบายระบายลงไปบนที่ลำต้นของเรานะคะดอกไม้ของครูศิลป์เป็นสีชมพูครูศิลป์ก็ระบายสีชมพู มีสีเหลืองครูศิลป์ก็ใส่สีเหลืองลงไป ใส่เข้มๆเลยนะลูกนะกดแรงๆสีของเราจะได้มีสีเข้มๆ ก็ใส่สีชมพูอีก ดอกไม้ของครูศิลป์สวยแล้ว เด็กๆอย่าลืมไประบายสีด้วยนะ และอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่บันทึกคำพูดของหนูตรงนี้นะคะ ว่าดอกไม้ของเด็กๆมีสีอะไรบ้าง และที่สำคัญ เด็กๆจ๋า ดอกไม้ของครูศิลป์ บานแล้วครูศิลป์ก็บันทึกตรงนี้ด้วยว่าความพึงพอใจนะคะ ครูศิลป์มีความพึงพอใจครูศิลป์ก็ระบายรูปยิ้มค่ะ ระบายให้เต็มเลยทรงสีเข้มๆครูศิลป์เวลาเห็นดอกไม้แล้วชื่นใจครูศิลป์ยิ้มแฉ่งดอกไม้ของครูศิลป์บานแล้วครูศิลป์ก็ระบายสี เข้มๆนะลูกนะจะได้สวยๆเด็กๆอาจจะระบายสีออกนอกกรอบบ้างไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเด็กๆยังบังคับทิศทางยังไม่ได้นะคะนี่ของครูศิลป์เสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆบันทึกเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งภาพถ่ายเข้ามาให้ครูศิลป์และเพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ